สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักสวัสดีพี่น้องประชาชนครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็พามาดู เจ้า S700 ครับพี่น้อง นี่ทีมงานลุงเจริญครับรถเสี่ยต้อมครับ นี่12 ล้อครับ มีหางก็มีบันไดด้วย โอ้เก่านอกครับพี่น้อง เราก็มาดูครับ ว่ามีอะไร สวยงามบ้าง นี่มีกระทะชุบเลสครับ12 ล้อครับ นี่กันชน เลด เอาเห็นแต่ศาสตร์คนไปไหนวะ โอ้ รอจัดเลยครับ ใส่นาซา มีมิชลินด้วยครับ S700 ครับเครื่อง420แรงครับ โอ้สุดจัดเลยครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของรถไปไหนนะ ก็ของแต่งก็จะมีประมาณนี้ครับบันได นี่ครับออกมาจากอู่ปัญญาครับ อู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ครับนี่กันชนก็เก่านอกครับ กันชนเก่านอก ก็สวยๆครับกระทะชุบเลดดูหางเนาะพี่น้อง หางนี้เขาเรียกหางทรงอะไรไทยเจริญป่ะ นี่มีหางบันไดด้วยครับมีบันไดด้วย นี่เครื่องโอ้เกียร์ยังสวยๆเลยครับ ดูท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ น่าจะ8 นิ้วครับพี่น้อง83ครับ ถังมีเนียมครับ3 ลูกครับ อู้ตัวยามไหมพี่น้องอย่างใหญ่เลย ท่อนี่น่าจะ4 นิ้วหรือเปล่า ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่ว่ามันลดลงน่าจะ3 นิ้วครึ่งครับ มันลดท่อลงเนาะน่าจะ3 นิ้วครึ่ง ว่ามาจากนู้นน่าจะ4 นิ้ว ม83ครับ2 เพลาครับคันนี้ แหนบครับไม่ใช่ถุงลมแหนบแหนบ โอ้พอบุกี้อย่างใหญ่เลย ดูเหล็กสอด นี่ ผ่าสอดเลยครับพี่น้อง แบบนี้เลย ผ่าสอดผ่าสอดยางเป็นยางลายบ้างลายบ้างครับ นี่ เป็น นี่ขนาดยาง 9.00 ขอ 24 ยาง 900 ครับ ยาง9เนาะ ขอบ 20 ครับไม่ใช่ยางพันนะ ลายบ้างครับลายบ้าง สวยงามเลยครับนี่ เจาะ Hino S700 สวยงามเลยครับ นี่ พอดี นี่เสี่ยต้อมทำมาใหม่ครับใส่ลูกล้อครับ สลิงชอบขาดครับตัวนี้ เลยทำมาใหม่นะ ดูกระบอกกู้ กระบอกอย่างใหญ่เลยครับ ดูเรามาดูการรับคัดซีครับ โอ้ นี่ครับ รับคัดซีนะ รับกระบะ เท้าช้างใหญ่ครับว่าเอามาขึ้น200ด้วย นี่บันไดครับ โอ้ยางหนาเลยครับ รถคันนี้ไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่เนาะ แต่ว่า ยังไม่เคยลองเอาเกรดเดอร์ขึ้นครับ น่าจะขึ้นได้อยู่มั้งเนาะ สูสีขึ้นได้ครับ โอ้ลูกน้องมาแล้ว เอ้าเจ้าของรถไปไหนวะ ของรถหายตัวอีกแล้วไม่ได้ฟังเสียงอีกแล้วพี่น้อง บังฝุ่นท้องช้างครับ สีสวยครับสีสวยเป็น เขียวมรกตครับ จะเขียวโกเบผสมออกมุกๆหน่อย นะ เราก็ดูครับ พวกหางนี่ รับจ้างเด้อพี่น้องใครที่ มีรถจะเคลื่อนย้ายครับก็ติดต่อผ่านผมได้ครับ ติดต่อผ่านผมได้เด้อ เดี๋ยวผมจัดหารถให้ครับ นี่ผมมาดูครับการ รับ คัสซีครับกับ กระบะครับ เท้าช้างใหญ่ๆเลย กระบะมิเนียม โอ้ถังน้ำมันใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จัดเลยครับ น่าจะ200 ลิตร ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ เอาหม้อก๋วยเตี๋ยว12 นิ้วออกนี่เลยออกนี่เลยพี่ ออกตรงที่ถังอยู่นี่ ลองเสียงนี่โหดเลย เป็นยางลายบ้างครับ ตัวนี้ก็เป็นยาง9เหมือนกัน ตัวนี้เป็น 11R ครับข้างหน้าเป็น 11R โอ้มีนมเปรี้ยวด้วยสุดจัด นี่ครับเสบียงสัมภาระ ดู โอ้มีเนียม ล็อกรถหรือเปล่า โอ้ ข้างในครับอย่างสวย ประตูป้า สุดจัดเลยครับ ไม่รู้เจ้าของรถไปไหน S700 ครับ S700 สวยจัดเลยครับนี่ อู่ที่เปียวมาครับคันนี้เปียวมา1.2 ล้านครับ1.2 ล้านไม่แพงนะถือว่า โอเคเลยครับสภาพนี้1,200,000พร้อมเล่มทะเบียนครับ S700 ครับเครื่องใหญ่ด้วย เครื่อง420แรงครับ น่าจะ โอ้สุดจัดเลยพี่น้อง น่าจะ E13 4หรือเปล่าของนี้ โอ้กุญแจก็อยู่ เสี่ยต้อมขโมยหน่อยเด้อ ขโมยสตาร์ทหน่อย โอ้สตาร์ทติดง่ายด้วยครับ ฟังเสียงครับ โอ้ สุดจัดเลยครับ อ่ะโอเคพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวเจ้าของรถเกียวอะ <laughs> ขโมยครับโอ้ เฮ้ยอะไรนี่ดกแดกดกแดก ดู มี GPS ด้วย อ่ะ วิ่งมา 60,700 กิโลครับ วิ่งมาเนาะ นี่เข็มไม้ครับ ภายในก็สวยจัดครับ เบาะก็โอเค บันไดเป็น ไม่ใช่บันไดยาวครับไม่ใช่หัวยื่น เป็นหัวธรรมดา แหม สุดจัดแล้วสุดจัดแล้วโอ้วาสนาจะได้มีขี่ไหมพี่น้อง แต่ว่าก็รอติดตามชมเรื่อยๆ700ครับ อย่างรอเลยครับ อันนี้ก็ว่าจะมารีวิวให้ดูนานแล้วครับ ก็ไม่ได้มาสักทีครับ เพราะว่าว่างไม่ตรงกันสักทีครับ นี่ที่วางเครื่องอาบน้ำครับ อย่างเท่ครับอย่างเท่ ดูครับ เหล็กอู้ อย่างใหญ่เลย ใส่กี่ตัวนี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 7 ตัวแล้ว 8 9 10 11 12 12ตัว 12ตัว 13 13ตัวพี่น้อง ตรงนี้ ถี่กันมากเลยครับ น่าจะ ไฟแฟงหรือเปล่า อย่างใหญ่เลยครับ อย่างหนาด้วย นี่ ตัวถึงก็ปูยางครับ ปูยางเนาะไม่ปูไม้ครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบครับ ชอบคนละแบบเนาะ บางคนก็ชอบแบบนี้ครับ ก็แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับ มันไม่ลื่นเนาะ ก็ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกันดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน แบตก็2ลูกยาวแบตยาว สเต็ป S700 ครับก็เหมือนกันครับ หม้อใหญ่ๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วย S700 ครับ S700 ทีมงานลุงเจริญครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณครับ